สวัสดีครับพี่น้องบ่าวต้อม
เอาว่าเอาไหม
อีสานพลัดถิ่นมาแล้วพี่น้อง
เอาว่าเอาจริงมาปะ
เลือกมะเขือเรียบร้อยแล้วพี่น้องฝนกระตกครับผมหนาวครับมื้อนี้ ซ่อมบล็อกพี่น้อง ฝนตกครับพี่น้องฝนตกปุ๊บแดดออกปั๊บเลยพี่น้องคุณน่ะ บรรยากาศครับผม ตอนเช้าๆทางอิสราเอล9 โมงเช้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง อีหยังนี่พี่น้อง
เด็กลงมาอีกเมฆนี่ปะ
มา2 ปีพี่น้องเลย น้อง มันเป็นปุ๋ยเกียร์ได้พี่น้องนี่หมกเห็บเลยพี่น้อง ก่อนมันก่อนนะครับ ลงมาจากคำพม่าครับผมจากเฮาครับผม ไหลลงมาตามเฮา กองกันพี่น้องคุณ พี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เย็นอยู่พี่น้องมื้อนี้อากาศก็ได้ เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่พี่น้อง <coughs> เม็ดคือปุ๋ยยูเรียนะพี่น้อง โอ้เย็นเย็น เนาะไว้เห็นใส่น้ำแข็งใส่เรียกกันดิคักครับผม โอ้ เย็นพี่น้องเย็น
โอ้มันก็ไข่แล้วจังซี่ต้อง
โอ้เย็นมือพี่น้องเย็นมือ
เดือดออกไม่จังซี่ใจ
เป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้น คือหยังวะ
น้ำแข็งวะ
เป็นเม็ดขาวๆไหม
<laughs> คืออหย่างวะ
โอ้แดดออกแล้วพี่น้องฝนตกแดดออก บ่ป่วยกันหูไปพี่น้องเฮ้ยมื้อนี้ โอ้เย็นมือ อากาศตอนเช้าๆฮะ
ปีกายนี่ก็ตกคือกันเนี่ยเนาะต้อมเนาะ
ผมบ่เห็นไหม
ฮะ
ผมบ่เห็นเด้พี่ไก่
เออปีกายมันมีปีก่อนมันจะปี
เออ
รถเข้ามาไทยจะหนีแล้วก็รถข้ามนี่
น้ำแข็ง
โค้งไอ้บอกโค้งไก่ท่า
ปีนี้มันหนาวอยู่ปีนี้ คิดว่า อุปกรณ์ทำงานพี่น้องผมบอกครับผม พี่น้องอยู่นายจ้างบ่อยู่กะ เฮ็ดแหน่หยุดแหน่พี่น้องนั่งแหน่เมื่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย นายจ้างบ่อยู่ครับผมอู่ครับผม <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง
ก็สุกกันเนาะไม่จ้างมาอยู่
บ่ต้ม ปีหน้าบ่ต้อมก็สิกลับไปพักแล้วพี่น้องเอ้ยครบ2 ปีกว่าแล้ว วันเดือนกุมภาคันโควิดบ่เซาก็บ่ได้เมือบ้านนะพี่น้องเอ้ย นี่ได้สู้ต่อไปแล้วครับผม อ๋อพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต้อมอีสานพลัดถิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวต้อม
ครับผม